เขาจะเข้าป่าแล้วครับ เข้าป่าไปอยู่กับธรรมชาติ
ไม่เย็นอ่ะ
เย็นไหมโอ้โอ้โอ้กระดิกการแม่บีสไลด์หิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ Oliva View The Cafe สวนผึ้งราชบุรีนะครับ
เปิดใหม่เปิดใหม่ใช่ไหม
อ่า เปิดใหม่ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน อยากจะบอกว่าวิวดีมาก อืม ริมภูเขาเลย
มาเข้าไปนะ
โอ้ นึกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ต้นโอลาฟเหรอ
เราไม่ได้มาสวนผึ้งนานแล้วนะ ต้องมาอัปเดตคาเฟ่หน่อย
ต้นโอลาฟหรือโอลิฟ
โอลิ
ต้นโอลิฟ โอ้ ดูดิ ดูวิวดิ สุดยอด
เขาจะมีกี่คาเฟ่นี่
คาเฟ่ที่นี่เยอะมาก เริ่มหิวแล้วด้วย ได้กินอาหารลอยมา
อ๋อ
อันนี้ก็คาเฟ่หนึ่ง
อาหารปลาคาเฟ่
บีมไปนั่งม้าหมุน ถ่ายรูปหน่อย ป๋าจะถ่ายรูป
ไหนดู
อ้าว เขาบอกนั่งได้อ่ะ บีมีเหรียญป่ะ สิบบาทเท่านั้น รับน้ำหนักได้ไม่เกินยี่สิบกิโลต่อหมาหนึ่งตัว อ้าวหมดติด
เพราะบีมหนักสามสิบแล้ว
บีมหนักสามสิบแล้ว <laughs> ไปให้อาหารปลาไป
ปลาไปกินแล้ว
โอ้ แต่ปลานี่
เขาอิ่ม
มันไม่เคยมายังงานที่เนี่ย
อาหารลอยเลยอ่ะ อุ้ยบีมที่นี่เขาเลี้ยงเป็ดด้วยบีม เขาเลี้ยงเป็ดด้วยเนี่ย
อาหาร ต้องต้อง
ตรงนี้มีเปียโนนะครับ หุย
มีเสียง
มีเสียงด้วย โห คิดดูสิ เล่นเปียโนท่ามกลางภูเขา สุดยอดป่ะ เฮ้ย ถ้าได้ ถ้าได้อ่ะ นี่ต้องใช้ไฟฟ้าป่ะ
เหมือนไม่ต้องนะ
เนาะ ดังได้ด้วยอ่ะ
ทำไมเสียงอันนี้มันเหมือนบ้านผีสิงอะ
ทำไม
เนี่ย
เป็นไง เสียงหลอน เสียงหลอน
เสียงหลอน
นี่ครับ บรรยากาศข้างบน โอ้โห มองเห็นภูเขาแบบไกลลิบๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตวัลเล่ น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ นี่ โอ้ บรรยากาศดีนะ โอ้ ตอนนี้เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ลงเขานะครับ อ่า มีมอเตอร์ไซค์ให้ถ่ายรูปด้วย อุ้ย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บีมมาแล้ว เป็นไง เหมือนผัดซีอิ๊วแหละ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว
อืม
ทำไมเขาใส่กระเทียม
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
หอม
หอมใช่ป่ะ อ๋อ เฮ้ย เด็กหิว
เอ้ยแต่เขามีเพื่อนเล่น
มาแล้วสปาเกตตี้ผัดขี้เมา
ดูน่ากินนะ ทำเร็วนะฮะ
น่ากินฮะทำเร็ว ทำเร็ว หอมด้วย วิ่ง น่าจะอร่อยมาก
อืม
ดูดิ
อืมโหระพาทอดด้วยนะ
กับข้าวที่นี่อร่อย
อืม
ไง แซ่บป่ะ แจ๋วเลย น้ำเรามาแล้วครับ
หรือว่าที่มันนานเพราะว่าเขาใช้เวลาตกแต่งอยู่
โอ้ย เขาต้องพิถีพิถันดิ ดูดิแก้วใหญ่มากเลย นี่ของแม่มีน้ำอะไรครับ signature ของนี่ โอลิว่าอะไรไม่รู้
อะไร มะกอก
บลูเบอร์รี่
กระบุบริค่ะ
แจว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 อันนี้ต้องคนไหมของแม่บีต้องคนไหม
แป๊บนึง คน
คนด้วยเหรอ อ่ะ อันนี้อร่อย
ลูกอมชัดๆ
อ่ะกิน
บีมกินมาลองชิมมา
ป้าให้กินเหรอลิโพ
โอเค อืม
อร่อย
แลนด์มาร์คของที่นี่ครับสะพานที่ยื่นออกไปชมวิว อ่า โอ้ตรงนี้สวยเนาะ
ใช่
บรรยากาศดีมาก
ลมเย็นอะ
ลมเย็นสบายโอ้ มายืนเท่ๆสวยๆตรงนี้ได้ครับทำ music อ่า ไปไปกินน้ำต่อได้
มิวสิกเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งกินน้ำแล้วก็มองวิวรู้ไหมตรงนี้คืออะไร
รู้
รู้ป่ะที่เรายืนอยู่ข้างหน้าคืออะไร
กระจก
เออ <laughs> เห็นไหมกระจกบานใหญ่มาก
เอ้าทำไมมันต้องเหมือน
เออ โอ้เป็นไงชอบไหม
ความจริงขึ้นแบบนี้ก็ได้
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปนั่งชิงช้า
ไปนั่งชิงช้า
ไปนั่งชิงช้าสวรรค์
ฮะ
ไปนั่งชิงช้าสวรรค์
เหรอบริเวณรอบๆร้าน บรรยากาศดีมาก อ่ะแกว่ง
ชิงช้าที่นี่เสียวกว่าที่ไหนเลย
เหรอทำไมอ่ะ
ไหนจะตก
เสี่ยวตรงไหน
ฟ้าจึงให้มันเก่งเร็วๆหน่อย
ไม่ได้บีมต้องแกว่งเอง
อืม
น่ากินเนาะ
เตาถ่านอ่ะเป็นไงอ่ะสุดยอดป่ะเตาพิซซ่า อบกันตรงนี้เลย ปะเดี๋ยวเราไปแวะที่อื่นกันต่อ
กินเสร็จแล้วไป
ยังไม่บอกนะที่ไหนอโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Humble Jack นะห่างจากที่เมื่อกี้ประมาณสิบกิโลสิบกว่าโลเป็นไงแม่บีร้านบรรยากาศดีไหม
ลมลื่น
ล่มลื่นล่มลื่น
ต้นไม้เพียบเลย
ติดริมทานด้วยนะครับ
เอานะ
ไป
เดี๋ยวป้าจะพาเราไปกินเมนูขนมปัง
ฮะ ขนมปังอ่ะพอเข้ามาถึงเนี่ยเขาต้องให้เราเนี่ยไปขนหินเองนะ
ไม่
ขนหินขนฟืนไปหุงหาอาหาร
ต้นส้ม
อ๋อใช่ต้นส้ม
นี่ไงเต็มเลยลูกเพียบเลย
วิ กินได้เปล่า
กินไม่ได้
เราไม่อดตายแล้ว
ไม่อยากเห็น
อ่าเราเข้าไปข้างในกัน
ไม่ม้าป้าป้าก็คือเข้ามาเขาจะมีบริการไม่ต้องเดินให้เรานั่งลงไปตรงนั้นแล้วพนักงานเขาจะเข็นไปเอง
ฮะ อะไร อ๋อไปดิไปนั่งดิเดี๋ยวรอพนักงานมาลงมานั่ง
อืม
<laughs> เขาบอกให้ไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวเขาไปรับออเดอร์ครับแต่ป๋าขอดูขนมปังก่อน หุยบีมอยากเข้ามามีสิงโต
เอา
ไหนไหน
นอนอยู่นะ
จริงดิ
สิงโต หุยขนมปังน่ากินนะ อ่า บริเวณร้านเขา ไปเราไปนั่งที่โต๊ะกันเดี๋ยวพี่เขาไปรับออเดอร์
ไปเลย
ระวังล้มระวังล้ม
คาเฟ่ด้านบนนะคะ มีน้ำตกแล้วก็ริมน้ำนะคะ
อ่า ริมน้ำว่างไหม
เออน่าจะว่างอยู่ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ ริมลำธาร บีมไปเลือกโต๊ะสิ ติดริมน้ำเออ
เดินดีๆนะลูกระวังล้มกลิ้งนะ
คุณไม่รอเลยเหรอ อุ้ยที่นี่เขาเอาหมาเขาได้นะเนี่ยหมามาเต็ม
อ๋อเขาอยากนั่งรอบกองไฟ
อ๋อนั่งข้างกองไฟใช่ป่ะ อุ้ยบีมตรงนี้มีฝายด้วย น้ำใสแจ๋วเลยอะ บีมเคยเห็นหน่อไม้ป่ะ
ไปดูหน่อไม้อะแม่ไปดู รู้จักหน่อไม้บ้าง
นี่ไงครับ หน่อไม้ก็คือเกิดจากต้นไผ่นี่แหละครับ
ทำไมมันต้องมาต่อ
ต้มซี่โครงหมูใช่ไหมบี
ใช่โอ้ยอร่อยเลย
ทำไมมันต้องมาขึ้นหน่อไม้อะ
มดไงมดก็มีทุกที่แหละ
เต็มเลยอะ
มีหลายหน่อเลยอ่ะ
ใช่
อืมอ๋อ
มีหน่อเล็กหน่อใหญ่
โห
หน่อสูงหน่อ
ต้นไผ่นี้ใหญ่มากครับ
แล้วก็บอกว่า
ถ้าเราไม่เอาไปกินมันก็ขึ้นเป็นลำต้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ขึ้นไปเขาก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ขึ้นกลายเป็นต้นไผ่
อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เองตอนนี้นะครับ
ฮะฮะฮะ
อะไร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  จิ้งเหลน
จิ้งเหลนตกใจหมดเลย
เรากำลังจะเข้าป่าไผ่นะครับ โอ้
นี่ครับนี่ครับ
อะไรอะไร
เราเจอของเล่นแล้วหยุดหยุดคุณหยุดเลยหยุด
ของเล่นอะไร อ่าบีมห้าม
บีมชอบ
เป่าดิเป่า
ติงติงหุบแล้วดิ
ต้นไมยราบ
ได้ไงอะ
ใช่ดูดิโอ้โหหุบใบ
อ่า
ทำไมมันถึงหุบ
เลยอะ
มันมีชีวิต
ใช่นี่ดูดิ
หุบได้ไงอยากรู้
ได้ยินเสียงไม้ลั่นมา
ดูสิ
ต้นไผ่ลั่นแอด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 
ดูดิเขาแบบไม่น่าเชื่อเนาะทำไมอะทำไมเขาต้องหุบด้วยแค่เราโดนดูดิ
ป้องกันศัตรูมั้ง
จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้มันไม่แค่คาดเดา
ดูดิหุบเลย
ต้นต้นนี้จะต้นเล็กเป็นไผ่เล็ก
ใช่อันนี้เอาไปทำข้าวหลาม
อันนี้จะเป็นไผ่ใหญ่
ใช่ป่ะ
นี่ดูหน่อนี้ดิ
ใหญ่มาก
นี่ไง นี่นี่นี่ โอเคถึงเวลาที่เราลงน้ำกันแล้ว
ไปเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะเดี๋ยวเราเอาเสบียง
ไป บีมน้ำไป ไปได้เวลาลงน้ำกันแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินจากต้นน้ำนะแล้วมันจะไปโผล่ที่โต๊ะกินข้าวเรานี่เราลงมาที่ลำธารแล้วครับว้าว
พระ อุ้ยหินใส
ใช่เดินระวังระวังนะ เขาจะเข้าป่าแล้วครับเข้าป่าไปอยู่กับธรรมชาติ
เย็นอ่ะ
เย็นไหมโอ้โอ้โอ้ กระดิกการแม่บีสไลด์หิน
น้ำเย็นอ่ะ
เย็นไหม
น้ำเย็น
ว่าเสียงอะไรกูกากูกา
ถ่ายรูปคุณไง
เสียงอะไรคือคาคือคา
น้ำเย็นอ่ะ
บีมเดินมิกบีมเดินมิกตอนนี้น้ำยังน้อย
เดี๋ยวพาไปตั้งแคมป์ดีกว่า
เด็กชอบ
อยากจะเล่นน้ำลำธาร แต่น้ำตกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ป้าข้างหลัง
อะไร
เสือ
ระวังครับคอยดูครับภาพกีฬามันๆ แล้วทำไมตอนแรกเราไม่ลงตรงนี้อ่ะเออ
มา
เนี่ยลงง่ายกว่าอีก
บีมล้างแล้วมาเร็วๆเดี๋ยวไอติมละลาย
วิติมมาแล้วเร็ว เท้าเขาทรายเข้าครับเสร็จยังเนี่ยล้างนานเท
เออ
ขนมปังมาแล้ว
ชาบีม
นี่อะไรครับ
ชานม
อันนี้อะไรครับ
ครัวซองอะไรสักอย่างลืมจำชื่อไม่ได้
เหรอ อ่ะกิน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  นี่น่าจะเป็นเนยบีมขาวๆอ่ะ โอ้โหถ่ายไม่ทันเลยกล้อง
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นซอสสตรอเบอรี่วะ ชิม
นี่เนย
ตัก
น่ากินเนอะ
ใช่
อันนี้อะไรครับวัฟเฟิลเหรอ
ใช่
เหนียวอ่ะ โอ้ยนี่เราสั่งอะไรนะแม่บีซี่โครง
ซี่โครง
ซี่โครงกระดูกไก่
ซี่โครง ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูหอมมากเลยอ่ะ
ลาลาลา
อุ้ย สุดยอดเลยอ่ะ กินคู่กับแตงกวาดองข้าวโพดย่างแล้วก็มีซอสของเขา
ซอสอะไรบาร์บีคิวหรือ
ไม่รู้ต้องให้บีมชิม ร่อนเลยร่อนเลยนะ
ร้อนเลย อืมอืมเบนจิ้มกินได้เลยลูก
เอาไม่ค่อยลองไม่ใส่ซอสด้วย
ลองแบบไม่ใส่เหรอ เป็นไง ได้ไหม
เหมือนไส้กรอก
มันไส้กรอก
หอม
เป็นไงครับ บีตอนแรกนอนหลับตอนนี้ตื่นมาแล้วครับ บีบีรู้ป่ะทำไมเขาถึงมา
สิงโตสิงโต ได้กินหนูเหรอ
เขาเขามาตามกลิ่นนี่ครับ <laughs> มาขอกินแล้ว โอ้ยเลียปากเลียปาก โอ้เรากินกันอิ่มเลยอะนะ
เนาะ
อืม นี่นะครับ ต่อพอตกตอนเย็นอากาศเริ่มจะหนาวนะ นี่บรรยากาศ
ไม่เห็นหนาวเลย
รอบๆร้าน
ร้อนจะตาย
ตอนนี้โซนที่ติดริมน้ำไม่มีใครเลยครับนอกจากโต๊ะเรา
ใช่เหรอ
ใช่เขากลับกันหมดแล้ว บรรยากาศดีมาก โอเคตอนนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งชิงช้าเล่นก่อนกับนี่พนักงานต้อนรับของเราไปนำไปเพื่อนเพื่อนนำไปเพื่อน ไปเพื่อนเรากลับบ้านแล้วเพื่อน
นายนำไปเลย นายนำไปเลย
เฮ้
ว่ามัน ว่ามันจะไปแทะกระดูกไหม
เราขึ้นมาข้างบนแล้วนี่ถ้าฝนตกก็มีตรงนี้ให้นั่งมีหลังคา
ใจเย็นของคลอง
หุยดูที่เขาเดินไปส่งเราด้วย
นำไปเลยนำไปเลย
<laughs> วิ่งตามวีมไปแล้ว เอาชิงช้ามีสองอันครับ
โอ้ยควบไปแล้วนะ มันควบไปนู่นนะ
วิ่งเป็นม้าเลยอะ
อ่าเขาไปหาไปหาเจ้าของร้านมากกว่า
อ๋อแมวเขาเรียกแมว
แมว อ่า
ไหนเล่นกับ
มันช้ายาว
คุณคร
ขอัอนุญาตถ่ายหน่อยนี่เจ้าของร้านเขาให้
บ
บัตเตอร์เบียร์บีม เป็นเหมือนน้ำกินขนมปังใช่ไหมครับ
กลิ่นแบบบัตเตอร์สกอตค่ะกลิ่นคาราเมลด้านบน
อ๋อ
top ด้วยครีม
น้ำผึ้งเหรอ
อ่ายกดื่มเลยเนี่ยมีรูให้ดื่ม
ชิมได้เลยครับเด็กๆชอบค่ะเมนูนี้
อยากกินไหม
<laughs> เขาให้ให้บีให้บีมกินฟรี
ได้ไง
เจ้าของร้านเขารู้จักบีม
อ่ะหลอดครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่นะลูกอ่ะขอบคุณครับ
ข้างบนนี้คือเป็นครีมอะครับอืม
เป็นครีมค่ะใช่ค่ะ
เขาบอกเมนูนี้เด็กๆชอบกิน
ใช่
อืมเป็นไงหอมไหม
ไหนของแม่กินมั้งสิ
อ่า
สองสามโอ้โหคุณหมูปิ้งคุณมาทำไมคะเนี่ย
โอเควันนี้เราก็ไปเที่ยวกันมาสองที่นะบรรยากาศดีมากสวนผึ้งหน้าฝนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.